เจ้าวันนี้ยายวันจะห่อนึ่งหน่อไม้นะคะ นี่ใบตอง นี่ห่อลนไฟนะมันบ่มีแดดนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำใบยานางนะคะ ที่ไปเก็บมาแล้วก็มาคั่นเอาเนาะ อันนี้เป็นลูกโดดเดี๋ยวอย่าใส่ลูกโดดลงไป อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้ม นี่ แล้วก็ใส่หมู หมูนี่ยายจะล้วนแล้วเนาะ หมูจะล้วนแล้ว อันนี้ใบโหระพานะคะบ่มีจ้ากลมก่อเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง นี่ หน่อไม้ดองก็ต้มแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกก็มีจะไคร้เนาะ แล้วก็พริกสด แล้วก็เกลือชูรสนะคะ อันนี้เป็นข้าวเบียร์ ข้าวนึ่งเราเนี่ยแจ่น้ำแล้วก็ตำเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ แต่ยายวันจะนึ่งใส่กะทินะคะ นี่ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ยายวันจะมาล้วนก่อนเนาะ ล้วนล้วนล้วนเครื่องก่อนนะคะ นี่หน้าตาก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ นี่โรยลูกโดดลงไปเตรียมห่อนะคะ อันนี้ก็มีน้ำ น้ำใบยะนางนะคะ กะทิแล้วก็ปลาร้าเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะคะ ไก่จากยำ ไก่จากแกงเขาก็ไม่ยะห่อนึ่งนะ นี่ แต่มันก็จ้าน้อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าเป็นจะไดเนาะ หน่อไม้ส้มนะคะ ใส่กะทิ ไข่บ่มากก็บ่ต้องใส่เนาะ อันนี้หน่อไม้ต้มนะคะ กินกับน้ำพริกกับไก่ ยำกับไก่ ลองเอามาห่อนึ่งพอนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายวันนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ